สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแจกแท็กติกนะครับ ในส่วนของ Manager นะครับ ว่าเฮ้ยทำไมพี่บ๊อบ top สองร้อยห้าสิบ ตลอดทุกซีซั่นเลยนะครับเออว่าจะเป็นแผนยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเรามา อธิบายกันอีกทีนึงครับ ว่าแล้วไปชมกันเลยครับผม
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ จะบอกว่าพี่ป๊อปเนี่ยเติมกับร้านนี้มาจะเป็นปีแล้วนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกมหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็รับคาร์ลอส อัลเบโตอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับก็รับตั้งแต่วันนู้นเลยครับที่ลงคลิปไปนะครับมันไม่มีคนขายสักทีนะฮะ ก็มีคนตัดราคาอีกคนหนึ่งครับ อ่ะน่าจะคลิปนี้น่าจะไม่ได้คาร์ลอส อัลเบโตนะครับ อืม น่าจะไม่ได้ อันนี้ก็แพงเกินนะครับจาก สี่พันหกร้อย จาก สี่พันเจ็ดร้อย มาที่ ห้าพัน ก็ รู้สึกว่ามันแพงเกินไป ดังนั้นก็คงจะไม่ได้ของใน อี พี นี้หรอกนะครับเพราะว่ารับตั้งแต่ หลายวันแล้วนะครับมาดูในส่วนของนักเตะที่มีณปัจจุบันดีกว่านะครับมา ในส่วนของนักเตะตอนนี้สูงสุดของ โอ วี อาร์ นักเตะนะครับของผู้เล่นนะครับก็อยู่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับมันยังไม่มีนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด เข้ามานะครับดังนั้น โอ วี อาร์ ร้อย อ่า โอ วี อาร์ เยอะสุดนะครับของผู้เล่นทุกๆคนก็คือจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองอยู่นั่นเองครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนไปที่หนึ่งร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด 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 อ่ะก็ตามนะครับก็จะอยู่ที่แค่หนึ่งร้อยสิบสองเท่านั้นนะครับ ต้องมีหนึ่งร้อยแปดเข้ามาเอี่ยวถึงจะ ปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบสามได้นะครับผม มาดูในส่วนของแท็กติกกันบ้างนะครับอ่ะเมื่อกี้นี้ อ่าเมื่อกี้นี้เป็น สี่สามสาม Holding นะครับที่ใช้มาตลอดนะครับ ก็จะมี สี่สามสาม สี่สามสาม Holding นะครับ สี่สามสาม Attack นะครับสามารถใช้แท็กติกนี้ได้นะ อืม สี่สามสาม Attack น่าจะน่าจะเข้านะครับ สี่สามสาม เคยใช้มาแล้วแล้วก็ สี่สามสาม Holding ก็ใช้ในซีซั่นล่าสุดนี่แหละนะครับอันดับ รอบที่แล้วนะครับก็อยู่ที่อันดับที่หนึ่ง ร้อยแปดสิบแปด นะครับ นี่เลย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าติดหนึ่งใน สองร้อยห้าสิบ ทุกๆซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ก็แท็กติกนี้ก็นำไปใช้ได้นะครับ หลายๆคนบอกเอ้ยติดเพื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ มันก็หลายๆคนไม่มีเวลาเล่นนะ ใครที่แบบทำงานก็จะรู้ว่าเวลาเล่นก็ไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ถึงเวลาก็นะปล่อยบอร์ดดีกว่านะครับ มีความสุขในการซื้อนักเตะมาบริหารเป็นผู้จัดการทีมอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของ แท็กติกนะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย แท็กติกนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตั้งแต่อัพ patch มา แท็กติกนี้เป็นแท็กติกที่คิดว่าน่าจะดีสำหรับแผ่นนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นความเร็วหนึ่ง ระยะส่งบอลหนึ่ง แนวคิดการเล่นเป็นบุกอิสระนะครับ เกมรุกก็จะเป็น สอง หนึ่ง สาม อิสระนะครับ แล้วก็เกมรับก็จะเป็นอ่า สาม หนึ่ง สอง คุมพื้นที่นี่ครับ เนาะ ก็ไปดูสักสองเกมแล้วกันครับ กับ สี่ สาม โฮลดิ้งครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลย โอเคครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ในการเริ่มไต่ rank นะ วันนี้วันศุกร์เนาะ เขาเริ่มไต่กันตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ หลังจาก re-rank นะครับ ก็อาจจะเจอ โอ วี อาร์ ที่น้อยกว่านะครับ
And with the atmosphere building up nicely, what a match
สี่ สาม สาม Holding นะครับ
and they take on Liverpool.
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kick-off, fans are
โอเคครับ Open Head ครับ ต้อนรับการ
hopefully it's a fast-paced.
เอาไปเยือนนอกบ้านนะครับ เจออีกฝั่งหนึ่ง ในส่วนของนักเตะนะครับ ก็คงจะต้องบอกว่ามันก็ต้องใช้นักเตะตัวท็อป โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด พยายามใช้ หนึ่งร้อยเจ็ด ให้ให้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้า อะไรก็ว่ากันไปอีกทีนึงครับผม อ่า แล้วก็โดนไปครับ ลูกแรกนาทีที่แปดเท่านั้นครับ โดนเร็วเหมือนกันฮะ อีกฝั่งหนึ่งแบบพลิกบอลดีมากนะครับ ตัวนี้ใครไม่รู้นะ พลิกบอลแล้วก็หาโอกาสจ่ายได้นะครับ
Well, though, to fend them off. Really strong play.
ลงไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
So Liverpool find themselves behind as they get the game restarted.
ครับ ไหลออกมาที่ซาโบต้าครับ มาที่มาทิอุส
On to Cristiano Ronaldo.
คริสเตียโนโรนัลโดชิปมาไม่ถึงครับ
Away it goes.
แล้วลูกนี้หม่งมาให้ที่เบคแคมโรดี้ครับโรดี้โรดี้ยิงไกลเกิน อื้อหือ
Far out, it didn't appear.
อย่างว่าครับตั้งการยิงไปสามครับ มันก็
Everyone, including me.
อาจจะยิงแบบเยอะไปหน่อยนะ
To say.
เยอะเกิน
Yaya Toure.
ยายาตูเล่ครับ ลูกนี้ไหลมาสวยงามที่ริวัลโดครับ
Real unable to keep the
ตูรามตัดไว้ได้ไปแคมโรดี้มาที่โรนัลโดเซียเจ็ดพลิกมาครับ มีช่องอยู่นะครับ และก็ยิงไปครับผม โอ้โห ขาซ้ายของเขาครับ
Pretty good effort.
I thought that was going to be the equaliser there.
ไม่ตรงกรอบ ครับ
It wasn't far away.
ยังศูนย์ประตูต่อหนึ่งอยู่
Attempt that guy.
ลูกนี้หม่งตั้งมาครับเก็บบอลไว้ได้ครับเบคแฮม เบคแฮมยังได้อยู่ที่โรดี้ไหลมาอย่างนี้มีใครเติมขวาไหมมีครับเบคแฮมลูกนี้ว่าอย่างไรครับอือหือ เบคแฮมฝั่งเรานะครับก็ยิงได้เหมือนกันครับในนาทีที่สอง สามสิบสองครับผม
Well, here's the replay.
ลูกนี้ครับ
What a strike it is.
พลิกบอลมาครับให้ทางขวายังว่างๆครับเบคแฮมก็ลองส่องดูครับผม ได้มาหนึ่งลูกครับ
And away we go again at one all.
เดวิดเบคแฮมของอีกฝั่งหนึ่ง กระชากมาแล้ว ไหลมาทางขวาให้ที่กาลินชาเบคแฮมแล้วก็ยองยิงดูครับแหมติดบล็อกลูกนี้
Be a corner.
ริวันโดบอกหืม จานไม่จ่ายมาฝั่งนี้บ้าง เบคแฮมครับเปิดบอลมาครับลูกนี้ กระดอนอยู่ในกรอบเขตโทษอยู่และมันก็ยัง ติดติดขัดขัดอยู่นะฮะลูกนี้โรดี้เคลียร์มาได้ครับเอาละโรนัลโดไปเองไหม ไปเองลำบากแล้วล่ะครับต้องให้โรดี้โรดี้ก็โอ้โหช้าเหลือเกินโรดี้ช้าแต่ว่าช้าแต่ชัวร์ครับผมอือช้าแต่แข็งแรงนะฮะ
Very nicely indeed.
ขึ้นนำไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับโรดี้ครับจากจังหวะโต้กลับนะครับโรนัลโดพลิกบอลได้ให้โรดี้ครับ และไม่มีใครจับโรดี้ได้เลยแข็งแรงมาก
Question the defending. Could they have got a tackle in earlier?
นะครับ ขึ้นนำจนได้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับในนาทีที่สี่สิบห้านะครับผมแล้วก็จบไปนะครับในครึ่งแรกครับ มาดูการตัดเกรดหน่อยแล้วกันครับหลังจากที่ขึ้นนำไปนะฮะก็ จะเป็น ก็มีคนสอบตกบ้างนะครับสอบผ่านเยอะ สอบผ่านก็น้อยนะครับสอบตกเยอะอยู่ โดยเฉพาะกองหลังนะครับ เอาละลูกนี้โอ้โหเกือบโดนไปครับ
Some distance and didn't miss by a great deal.
Didn't. Certainly full of confidence, and to attempt
บุฟฟอนลูกนี้เปิดมา
that was close.
ถึงไหม ได้อยู่ครับเก็บบอลไว้ได้ครับริวาโดเบคแฮมไหลมาทางซ้ายให้ มาเทอุสครับริวันโดครับมาที่มาเทอุสต่อครับลูกนี้น่าจะเปิดแน่นอน เปิดแน่นอนถึงโรนัลโดไม่ไม่ถึงฮะและลูกนี้เป็นบอลของใครไม่ถึงครับ ไมคอนไมคอนลูกนี้จับยาวเกือบได้ครับ เป็นจังหวะโต้กลับแล้วโรนัลโด ตูเร่ครับออกมาทางซ้ายให้ที่ริวันโดไหลมา และเบคแฮมลูกนี้โอ้โหเกือบครับ
Covering possession well.
ถ้าตัดบอลไม่ได้ถ้าเบคแฮมพลิกนี่คือ สองสอง แน่ๆนะครับ ริวันโดลูกนี้จะเสียบอลไหมโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดครับไม่ใช่ริวันโด เอาละลูกนี้ว่าอย่างไรฮะลูกนี้เคลียร์ไว้ได้ไม่ไม่ได้โอ้โหลูกนี้ มันอยู่ห่างขาไปนิดนึงครับ จังหวะเมื่อกี้ มันมันคุกคีคุกคี
Here we can see it again, and
ลูกนี้แหมแย่ไปครับ แล้วไปเข้าทางของอีกฝั่งหนึ่งฮะโอ้ไม่อดเลยครับ
finishes it
สองประตูต่อสองจนได้ครับ
composure.
นี่ โอ วี อาร์ ร้อยสิบเจอร้อยสิบสองแล้วเนี่ย
As they start again.
ไปครับไหลมา
Rivaldo.
ริวอโดริวอโดกระชากมาแล้วยิงไงไหม โยไปจ่ายใครวะเนี่ย
Interception to snuff out the danger.
โอ้จ่ายใครวะ มันไม่มีใครเลยนะมัน จะจ่ายก็จ่ายเบาเกินครับ อ่ะ
Virgil van Dijk.
โอ้โรดี้หัวแดงเลย เหนื่อยแล้ว
Ronaldo.
คริสเตียโนโรนัลโดครับกระชากมาเองและไหลไปที่เบคแคมลูกนี้ ยิงเองแล้วล่ะต้องยิงเองแล้วล่ะโอ้โหลูกนี้ครับ ตัวจบเลยครับเดวิดเบคแคมครับคริสเตียโนโรนัลโดกระชากมาครับ ดึงผู้เล่นอีกฝั่งมาสองคนนะฮะแล้วก็จ่ายให้ที่เบคแคมนะครับ
Play, and what a run this is.
เบคแคมก็ถือว่าหลุดเดี่ยวนะยิงไซก้อยด้วยนะครับ จังหวะนี้
To keep his cool at the end and finishes it off well.
โอเคเลย
And the game restarts with very little time left for any more drama. David Beckham.
เบคแคม
Here's Ronaldo. Excellent reading of the game to win the ball. That's the final whistle.
อืม อ่าแล้วจบไปครับผม
Result for Liverpool.
สามประตูต่อสองนะฮะ
It was a real hard-fought game. Both teams moments of quality.
สังเกตคร่าวๆนะครับ โรนัลโดโอ้โหเบคแคมครับผม คนที่ยิง
They'll be happy with the result and the performance.
ปิดฝาโรงนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเบคแคมครับ อ่ะไปดูการสังเกตหน่อยแล้วกันนะยิงห้านะครับเข้ากรอบสามนะครับอีกฝั่งหนึ่งยิงห้าเข้าสี่เหมือนกันนะถือว่านี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบนะ ยังทำได้ขนาดนี้นะครับผมแท็กติกต้องต้องต้องดีแหละทีมสภาพทีมอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่แย่นะ ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า โอ วี อาร์ ของเขาแค่หนึ่งร้อยสิบเท่านั้นเองครับส่วนของเบคแคมครับ มาที่อ่ายิงสองนะครับเข้ากรอบสองนะครับอ่าก็เป็นประตูสองนั่นแหละนะครับเป็น Man of the Match ของอ่าเกมนี้นะครับได้คะแนน แปดจุดหก นะครับจ่ายหกเข้าสี่ อ่าคนที่รองลงมาก็เป็นอ่าคริสเตียโนโรนัลโด เจ็ดจุดแปด นะครับ แอสซิสต์สองนะครับ จ่ายบอลดีนะครับอ่ะก็มีโอกาสส่องไกลครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับ อ่านี่คือเกมแรกนะครับผม ยังไม่หนักมากนะครับแต่ก็เกือบที่จะ ไม่ชนะเหมือนกันนะ มาที่เกมที่สองกันบ้างดีกว่าครับ โอ้ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบ ร้อยแปดนะครับผม ก็
A warm welcome on this
แดนหน้าเท่ากันนะครับ
evening
แดนกลางแดนหลังของเขาจะ drop กว่าเรานิดนึงนะครับ
Smith on the gantry.
แล้วเราก็ไปเล่นนอกบ้านเหมือนเดิมนะครับโอ้ยมี
Entertaining match here.
โยนครับด้วยนะครับ
And they take on Liverpool.
Thanks, Guy. Well, both managers will be reminding the players that it's important to get a quick start,
แผนด้วยกัน สี่สามสาม Holding ครับ เริ่มเกมครับอ่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับ
position and put them on the back foot as well.
บาร์เซโลนาครับ ยายาตุเล่
Hopefully we'll get a good game.
ออกมาที่เกเรเบล ชิปมาที่ตูเล่ครับและลูกนี้เขี่ยไปได้ครับตูเล่ตูราม
Virgil van Dijk.
ฟานได
This is Rodri.
เล่นสั้นกับโรดี้ครับเบคแคมโรนัลโดลงมาลงบอลเยอะเกินโรนัลโด
Lothar Matthäus.
กำลังไปนะครับโรนัลโดไปแล้วโรนัลโดไปแล้ว แล้วลูกนี้ลองยิงเองดูซิอืมเกือบถึงเหมือนกันฮะ
Didn't appear to be the best option. Close though.
They surprised everyone, including me.
เกือบตรงกรอบ
It's a decent effort, you've got To say.
ยาย่าตูเล่
Cruyff. Jeremy Frimpong.
ครับ ฟิมปงลูกนี้ตัดไว้ได้ไหมตัดได้อยู่บอลจะเป็นของอ่าโอเคครับ เป็นจังหวะโต้กลับของเฟนเดอร์จาคัวครับ
Rodri. Now Messi.
เรียวเนลเมสซี่ออกบอลมาที่ไมคอนครับลองยิงดู ยิงไกลเกิน
Confident to take the shot on from there. It wasn't that far away.
Well, he's had a look where the keeper was. There's no pressure on the ball and thought, why not?
วิดีครับ
I'll have a go.
เบิร์น มาฟ
That was close.
อนเดซา และเป็นบอลของเฟนเดอร์จาคัวครับเบคแคม ลูกนี้มาแล้ว ไหลมาที่โรดี้
Going through the gears.
ออกมาทางขวาให้ที่เมสซี่ครับเมสซี่ชิปมาที่โรดี้เหมือนเดิม บอลเป็นของโรดี้และลูกนี้ยังไม่ออกครับเปิดมาลงดูซิแม่ลูกนี้โรนัลโดจับบอลงี้ได้โอ้โหเรียบร้อยครับผม
Rodri.
บอลมันตกที่หน้าโรนัลโดครับก็เรียบร้อยครับผมจับบอลได้พลิกบอลมาหนึ่งทีแล้วก็ยิงไปครับขึ้นนำไปที่หนึ่งประตูศูนย์นะครับนาทีที่สามสิบ
Well, here's the replay, and probably one of the simplest
พวกนี้ครับเมสซี่หม่งแล้วนะหม่งตั้งนะ
from that
เมสซี่เหมือนจะหม่งตั้งมาให้ที่โรนัลโดมากกว่านะครับไม่ได้หม่งที่แบบ
put it away.
จะหม่งเข้า ไม่ได้หม่งที่จะหม่งทำประตูอะหม่งเช็ดมาให้โรนัลโดมากกว่านะครับมีความตั้งใจมากกว่านะ
Game, will there be
อาจจะเป็นแอสซิสต์ของเมสซี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปดู ตอนจบเกมอีกทีนึงนะครับ
And the team? Cruyff.
โยนครับครับเปิดตีมีจังหวะยิงนะ เกเรเบล เอโตออกบอลมาที่เจเรมี่ฟิมปงเปิดได้ไหมเปิดได้อยู่โอ้โหเปิดได้นะ ถึงไหมไม่ถึงฮะลูกนี้เคลียร์ไว้ได้ครับ จังหวะโตกลับอีกแล้วครับผม เมสซี่ไปแล้วเพื่อนโอ้โหเพื่อนเมื่อกี้ฝั่งซ้ายริวัลโดกำลังจะไปโอ้โห ไม่จ่ายริวัลโดล่ะ อ่านะก็จบไปครับในครึ่งแรกครับผม
Five minutes here.
อ่าคะแนนนะครับการตัดเกรดก็ มีไมคอนนะครับที่ drop drop หน่อยแล้วก็มาทิอุสนะครับ
Second half kicks off with Liverpool
สองคนนี้ สอบ ไม่ผ่าน
looking to build on a positive first half.
ที่เหลือสอบผ่านหมดเลยนะครับหกขึ้นไป มาครับซัมโบต้า ซัมโบต้ากระชากมา โอ้แล้วเสียบอลครับซัมโบต้าโอ้โหลูกนี้เสียบอลให้วิดิต
David Beckham.
เบคแคมไหลมาโอ้โหเกือบถึงครับเบคแคมจ่ายสวย แต่ติดนิดนึง มาโรนัลโดลูกนี้ไหลมาที่เมสซี่ครับเมสซี่ชิปมาอย่างนี้แล้วโอ้โหหม่งไม่ตรงครับผม ชิปมาอย่างสวยครับกระโดดบอลมาอย่างสวยนะครับแต่คนที่หม่งหม่งไม่ หม่งหลุดกรอบไปนิดนึง
Rodri.
โรดี้เบคแคม มาทิอุสครับไหลมาที่ริวาโด เราริวาโดมาที่เบคแคมครับลองส่องดูซิไม่ได้อีกนะครับผม
That up, but he was very close to scoring.
ส่องไกลส่องไกลไม่ตรงกรอบสักที
I didn't think he'd shoot from there, but Got his reward.
เอาละลูกนี้โอ้โหบอลก็ยังเป็นของเฟนเดอร์จากัวเหมือนเดิมครับลูกนี้ลงไหลมาที่โรนโด ออกมาที่ ริวอลโดครับมาที่เมสซี่เมสซี่พลิกมาเองพลิกมาเองจังหวะนี้อือหือ ลูกอย่างนี้มันน่าตบมือนะ รับจบเองครับเมสซี่ครับแหมเพื่อนไม่ยิงเมสซี่บอกยิงเองก็ได้วะ
This again, it was all about the run. He's got
ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับเมสซี่ก็จะเป็นหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็หนึ่งการทำประตูนะครับ
superb individual
จังหวะนี้ครับ บอกแล้วเมสซี่ของดีแน่นอนครับ
And the game restarts with the score
แต่นักเตะบางคนก็ไม่ได้เหมาะกับการเล่น Head to Head นะ อาจจะไม่เข้ามือก็ได้นะครับประมาณนั้น บางคนแบบดีมากใน Manager เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้แต่ก็เล่นไม่เข้ามือใน Head to Head ก็เป็นได้นะครับ
Barcelona pushing forward with options available.
ครับเคเลเบลเปิดมาไม่ได้ครับ
And away, they've got it
ครับพลิกบอลดีครับโรนโดแม่ลูกนี้ยังได้คืนอยู่ครับ ไปครับ ไปต่อครับคริสเตียโนโรนัลโดมุมธงไหมมุมธงแล้ว เขาต้องการถ่วงเวลาแล้วโอ้โหเฮ้ย <laughs> จังหวะถ่วงเวลาของโรนัลโดครับ เมสซี่ครับมาที่โอ้โหลูกนี้ เมสซี่ครับแอสซิสต์สองครับผม โอ้โหมาให้ริวัลโดครับจังหวะนี้ไม่มีใครประกบริวัลโดพอดีเลยนะ ลูกนี้ไม่ต้องจับอะไรครับหนึ่งจังหวะแล้วก็ตวัดไปครับ
But then the finish couldn't
ริวัลโดก็หม่งตรงๆไปฮะ
far too much
เข้ากรอบ
space inside the box.
สามประตูต่อศูนย์ครับในเกมนี้
Poor defending, you have to say.
เดวิดเบคแคมครับอ่ะหมดเวลาครับ หวังว่าคงจะไม่มีใครสอบตกนะ อ่าไม่มีใครสอบตกครับอ่าดีหมดเลย คนที่ดีที่สุดคือเมสซี่ครับ แปดจุดห้า ครับผม โหดมากเกมนี้ ตัวแบกของทีมครับวันนี้ใครไม่ยิงเมสซี่ยิงแหละนะครับ ยิงเจ็ดเข้ากรอบสามนะครับ โอ้การ ความแม่นยำในการส่งบอลเก้าสิบเอ็ดนะครับของบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไปดูที่เมสซี่แอสซิสต์สองจริงหรือเปล่า นี่ไงเห็นไหมแอสซิสต์สองจริงด้วยจังหวะที่หม่งไปให้คริสเตียโนโรนัลโดจับบอลแล้วก็ยิงนะฮะเห็นไหมแอสซิสต์สองจริงด้วยนะครับ คะแนนอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ ครับเมสซี่โอ้โหโคตรโหดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าแบบเมสซี่จริงเปล่านี่ไงเมสซี่นะ นี่เมสซี่นะครับ อ่า อ่าคนที่รองลงมาก็เป็นริวันโดนะยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะครับแล้วก็ ลองมาอีกทีหนึ่งก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ แปดจุดห้า ครับผมยิงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแท็กติกนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ success กับแท็กติกที่พี่แนะนำไปนะครับหลายคนก็ อ่าอ่าติดอันดับดีกว่าอาจารย์อีกนะน้องบางคนบอกเฮ้ยพี่ผมอันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบผมอันดับที่เท่านั้นเท่านี้อันดับที่หลักสิบอะไรพวกนี้ก็มีนะครับผม นะในส่วนของ ในส่วนตัวน่ะไม่ไม่ไม่ได้ห่วงในเรื่องของแท็กติกเลยนะครับก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย